สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจ และลูกค้าทุกท่านทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับ สำหรับวันนี้พามาชมรถสิบล้อสองเพลาติดเครนห้าตันนะครับ ตัวรถนะครับ HINO เอฟ เอ็ม แปด เจ ตัวนี้เป็นสิบล้อสองเพลานะครับ เครื่อง สองร้อยหกสิบ แรงม้า จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพร้อมเครน Sany Palfinger นะครับ เอส พี เอส หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ห้าจุดหก ตัน สี่ ปลอก พร้อมใช้นะครับ กระบะความยาว ห้า เมตร แผงข้างความสูง แปดสิบ เซนนะครับ พร้อมใช้งานเลย ค่าตัวแค่ สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถปี หกห้า ไมล์น้อยๆเลยนะครับ แวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ พิกัด รถบรรทุกดีๆ พิมพ์ใน Google แล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ มี Line แอด inbox นะครับ สามารถแอดมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ไอ ดี อยู่บนหน้าจอนะครับ สำหรับสายด่วนนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า และเบอร์โทรเพิ่มเติมอยู่ที่ช่องคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวไว้ชมเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เท่านั้นนะครับ ภายในเอี่ยมๆนะน้องป้ายแดงเลยนะครับ เครื่องดีแอร์เย็น ช่วงนี้รถเครนมีหลายคันที่เลือกนะครับ ทั้ง หก ล้อและ สิบ ล้อนะครับ เครน ห้า ตัน สาม ตัน แวะมาชมได้เลยนะครับ รถสามารถเปลี่ยนแปลงตัวถังได้นะครับ ในกรณีที่ไม่อยาก ใช้เป็นกระบะคาโก้เป็นพื้นเรียบ สามารถแจ้งทางร้านได้ หารถบรรทุกใช้งานนะครับ ทุกแบบทุกตัวถังนะครับ สี่ ล้อ หก ล้อ สิบ ล้อ เป็นตู้เป็นกระบะเป็นคอก สามารถแวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ร้านเปิดตั้งแต่เช้านะครับ เจ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็น สำหรับลูกค้าที่หารถ สิบ ล้อ สองเพลาติดเครนไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ รถสภาพนางฟ้าป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่บนหน้าจอนะครับ สายด่วน ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า และ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดมาขอรูป เพิ่มเติมได้ขอวิดีโอต้องการส่วนไหนแจ้งมาได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ